มองหน้าก็รับทราบหน่อยเซ ติดคุกก่อน ตอนนี้นะคะ ขบวนที่ สามศูนย์หนึ่ง นะคะกำลังจะเคลื่อนตัวออกจากสถานีชุมทางบางซื่อนะคะ ก็ได้เป็นอันต้อมนะคะ สี่สองหนึ่งสอง นะคะ มาทำผม โคตรดัง เดี๋ยวเรารอขบวนที่ สามห้าห้า ต่อนะทุกคน รีบไปไหนก่อน พี่จ๋า ตอนนี้นะคะ ขบวนที่ สามห้าห้า นะคะ กรุงเทพปลายทาง หนองประดุกนะคะ ตอนนี้ให้สัญญาณไฟแดงแล้ว <laughs> ไม่ให้สัญญาณธงแดงแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะ โอเค ท้ายเขียว หัวเขียว โอเค โอ้ อ้าว ให้แดงอีกแล้ว <sighs> หัวจะปวด ตอนนี้นะคะ รถธรรมดาขบวนที่สามห้าห้านะคะ ก็เป็นรถชานเมืองนะคะ ในเส้นทางสายใต้นะคะ ก็จะมีเที่ยวเดียวนะทุกคน แต่ว่าทางนู้นก็ยังมีอยู่นะคะ เอาหวีดดีไว้ตรงกลางทำไมโก ก็เป็นรถชานเมืองทางสายใต้นะคะ ก็เป็นรถชานเมืองทางสายใต้ที่ออกจากสถานีกรุงเทพหัวลำโพงนะคะ แต่ก็ในส่วนของธนบุรีก็จะมีรถฟีดเดอร์นะคะ ที่ยังให้บริการอยู่นะคะ ก็จะตามหลังคันนี้นะคะ พอไปถึงศาลายาเขาก็กำลังออกจากธนบุรีนะคะ ก็จะตามตูดกันไป แต่ว่าฟีดเดอร์ ฟีดเดอร์นครปฐมก็จะรับแต่คนทางธนบุรีนะคะ ส่วนคันนี้ก็จะออกจากกรุงเทพหัวลำโพงนะคะ ก็สถานีต่อไปบางซ่อนนะคะ บางบำรุ ตลิ่งชัน ไม่รู้ว่าจอดบ้านฉิมพลีด้วยหรือเปล่านะคะ โอเคค่ะ ไปไกลแล้ว เดี๋ยวเรารอสามสี่หนึ่งนะ รถชานเมืองนะคะ ขบวนที่สามสี่หนึ่งนะคะ กรุงเทพหัวลำโพงปลายทางชุมทางแก่งคอยนะคะ วันนี้ก็ใช้รถจาก จี เอ ทำขบวนนะคะ ตอนนี้เอ็นดูการอุดหู ตอนนี้ยังให้สัญญาณไฟแดงอยู่ <laughs> ใช่ธงแดงอยู่นะ เอ็นดูอ่ะ เอ็นดูการอุดหูรอเลยอ่ะ ยังตอนนี้ยังไม่เขียวนะคะ โอเคค่ะ แลกธงเขียวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขบวนรถเที่ยวนี้นะคะ เมื่อออกจากสถานีชุมทางบางซื่อไปแล้ว ก็จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี สถานีดอนเมืองเป็นสถานีต่อไปนะคะ ตามลำดับเลย เอ้ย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  สี่ห้าสองแปดนะ เมื่อกี้เขาทักทายเด็กนะ ไปแล้วค่ะ แล้วก็ขบวนรถชานเมืองขบวนเที่ยวต่อไปนะคะ ขบวนที่สามหนึ่งเจ็ดนะคะ กรุงเทพหัวลำโพงปลายทางลพบุรีนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ดักค่ะ เพราะเราต้องไปแล้วนะ ประมาณนี้ค่ะ ชุมทางบางซื่อในตอนเย็นนะคะ ก็รถเที่ยวสุดท้ายจะเป็นขบวนที่สามหนึ่งสามนะคะ กรุงเทพหัวลำโพงปลายทางชุมทางบ้านภาชีนะคะ แต่วันนี้ก็ไม่ได้ดักเช่นกันค่ะ ไปค่ะ ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ก็อาจจะอุ้ย หน้าโรงก็จะวุ่นๆนิดนึงนะคะ ก็จะมีรถจักรที่จะต้องไปทำขบวนต่อนะคะ หัวรถจักรนี้ไปก็น่าจะเป็นขบวนที่เก้า เก้าต้องเตรียมแล้วนะคะ ตอนนี้เก้าต้องอยู่ใน แอล ดี แล้ว น่าจะเป็นหนึ่งสามเก้า เพราะว่าใช้หัวรถจักร คิว เอส วาย นะคะ หนึ่งสามเก้า แปดสาม หนึ่งหกเจ็ด น่าจะยังไม่ใช้หรือเปล่า ไม่มั่นใจเลยนะคะ หนึ่งหกเจ็ด แล้วก็ หนึ่งสามเก้า สิบสาม ก็ใช้ คิว ซี หมดแล้ว มี หนึ่งสี่หนึ่ง มาที่ยังใช้เป็นหัวรถจักรเดิมอยู่ ค่ะ ก็ประมาณนี้ ไปละ เราก็ไปละ ตอนนี้นะคะ รถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเก้านะคะ ไปแล้ว ว้าย รอดูหนึ่งสามหกอ่ะ มาแล้วนะ รถเร็วขบวนที่หนึ่งสามหกนะทุกคน อุ้ยห้าศูนย์เลยด้วย มากับเบอร์โหตรงหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นขบวนประจำนะคะ ที่เราจะนั่งจากชุมทางแก่งคอยเพื่อมาลงที่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์นะคะ วันนี้ทำโดยน้องสุดเลยนะคะ ห้าสองห้าศูนย์นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ รถเร็วขบวนที่หนึ่งสามหกนะคะ ก็จะสวนกับหนึ่งหกเก้าที่กำลังออกไปนะคะ ถ้าคันนี้ตามเวลา